และตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณโกโก้ไม่ตึงกับอีกท่านหนึ่งคุณไก่ย่างห้าดาว ซึ่งมันก็ถึงเวลาที่เราจะไปโชว์พาวแล้ว เอาละลุยเข้าสู่เกมที่หนึ่งซึ่งเราก็มาอยู่ที่โรงงาน ผมนี่ดูร้านค้าก่อนเลยว่ามีฟาร์มาร์ทไหมสรุปว่ามีแต่ยังใช้ไม่ได้ แต่ก็ช่างมัน จากนั้นผมก็ได้ถือปืนก๊อกรอบเข้าหลัง เพราะตอนนี้ศัตรูกำลังห้ำหั่นกับเพื่อนที่อยู่ข้างใน และผมที่ไปถึงก็ทำการซัดนายสุดดำหน้าขมำลงไปหนึ่งซึ่งอีกตัวก็ถูกคุณไก่ย่างซัดหงายปังง่างลงไป และสำหรับตัวท้ายผมก็ได้ยิงหัวไปสองนัดแต่คนที่หลับกลับเป็นกูไอสัตว์เขาเลยโดนเพื่อนเราซัดและดับอนาถลงไป ไปต่อเข้าสู่เกมถัดมา แต่ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ ไปดูตาต่อไปกันนั่นไงล่ะกูว่าไม่ใช่ละไอสัตว์ตัดมาอีกเกม และเราก็มาอยู่ที่คาตู จากนั้นผมก็ได้วิ่งมาดูลาดราวที่ฝั่งซ้าย แต่ก็ไม่มีคน และในขณะนั้นเอง เพื่อนเรากลับลงไปกอง ผมเลยต้องไปดึงเขาขึ้นมา ก่อนจะทำการมุ่งหน้าล่าศัตรูอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็ได้ใช้มุมแคบระหว่างบ้านทำนายคนนั้นคานลงไป แต่ดูเหมือนคานคนเดียวเขาจะเหงา ผมเลยทำเพื่อนเขาลงไปคานเป็นเพื่อนซะเลย สวย แต่ damage ไม่ค่อยจัดจ้านว่ะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ และดูเหมือนตัวท้ายจะอยู่แถวบ้านไม้นี่แหละ และผมก็ได้สะกิดเขาไปนัดหนึ่ง ซึ่ง